ลุงจวนบ้านดอนตันอำเภอท่างผาลุงจวน ขายเลย
นะขายแล้วนะ ลุงชวน
แม่เล่แม่นี้แม่เดียวแม่นี้เนี่ย น่าจะท้องนะทุกท่านเนาะ เป๊ะๆแบบนี้ นมเป่งท้องยื่น ลุงจวนบอกเราเมื่อกี้นะครับเห็นพร้อมกันเลย 13,200 บาทซื้อได้ไหมทุกท่านเนี่ยเมตร เทียบกับข้างรถดูฮะไม่ถึงเมตร 3นะย่อนๆหน่อยเอา13,200ไอตัวเล็กนั่นไม่ใช่นะครับ ท่านกำลังรอขึ้นรถคันนี้แหละฮะเอาไปส่งลูกค้า 13,200 บาท โอ้โหนมเป่งแล้ว เดี๋ยวจะลองถามลุงจวนเจ้าของวัวนี่ลุงจวนกำลัง ช่วยเอาวัวขึ้นรถอยู่นี่นะ ดูฮะนมอย่างนี้แล้วครับ เดี๋ยวให้ดูฮะ 13,200 เดี๋ยวจะถาม เกกิดูก่อนว่าแบบนี้มันท้องกี่เดือน นมท้องลั่นๆหน่อยมันก็ต้องหลัก7 เดือนขึ้นนะเนาะ ท้องลั่นๆหน่อยแล้วเนี่ย เมตร 3ได้เนาะทุกท่านเนาะเมตร 3ได้หรือว่าหย่อนหน่อยเอ้า13,200ซื้อได้ไหมครับท่านลุงจวนบ้านฝายมูบ้านดอนตันอำเภอท่างผา ขายไปแล้วนะครับ พี่ห้อยโต คอกวัวพี่เขาจะอยู่หน้าตลาด ห้วยท่างนี่แหละครับวันนี้มาโอ้โหเพียบนะเป็น20 กว่านะมั้งครับมาเยอะบนรถน้องกองของพี่เขานะยังไม่ได้เอาลงเลย เดี๋ยวผมจะถามตัวนี้ดีกว่าในตัว เจ้าแพนด้านี่นะ พี่ห้อยตัวนี้เท่าไหร่พี่ตัวใหญ่เนี่ยตัวหน้าเนี่ย16,500คือราคาเป็นคู่นะครับเป็นแม่นางสองแม่ เป็นวัวลูกผสม16,500ราคาเป็นคู่ นี่ ตัวละ ตัว ขวามือเนี่ยผอมหน่อยตัวนี้นะครับ16,500ราคาให้ต่อแต่ว่าเป็นวัว แม่ดูว่าเป็นลูกผสมอย่างแจ่มเลือดนี่กำลังดีเลยแต่ปล่อยผอมมากอะคู่นี้16 ครึ่ง อ๋อเดี๋ยวผมจะถามพี่ตู่คือวัวพี่ตู่เยอะนะครับเยอะมากแล้วก็ผมดูเป็นไกด์ไลน์แล้วกันแบบนี้เท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
ตัวนี้23ข้างใน
ตัวนี้ตัวเดียวเท่าไหร่
ตัวนี้ขายไป 7,500
ตัวนี้พี่เขาขายไปโอ้โหขายไปแล้ว ไม่น่าเชื่อราคาขายดูฮะ พี่เขาชี้บอกเราเมื่อกี้ 7,500 บาท 7,500 บาทดูแม่นางเม็ดตัวนี้ผอมอยู่มากแต่ว่าราคา 7,500 มันก็พอซื้อนะแล้ววัวก็ เคี้ยวเอื้องอย่างสบายอารมณ์อยู่นี่เกินเมตร 30อะเมตร 35ได้เนี่ยขายไป 7,500โอ้โหพระเจ้าช่วย แล้วก็พระเจ้าช่วย เล่พี่ตู่คู่นี้ยังอยู่นะเล่เลือดดีๆอ่ะคู่แม่ลูกดูดิแม่นี้นะครับ แม่นี้นะครับจ่ายลูกเป็นลูกสาวด้วย ราคา 23,000เนี่ยลูกเขาอยู่เนี่ย เนี่ย ดูฮะลูกยังแจ่ม โอ้โหคู่แม่ลูกสายเล่ 23,000 เนี่ยลูกตัวนี้นะครับจากแม่นี้ 23,000ราคาเล่เดี๋ยวนี้ ไม่รู้จะ ว่ายังไงแล้วไหลลงติ๊กๆลองถามห้อยตู่ดูนะครับ ซื้อตัวเดียวเหรอครับ น้องเตียวเก็บวัวส่งเมืองเพชรนะครับสัปดาห์นี้ขายดีมาก
12ได้อะ
อ้าวน้องเตียว จูงมายังไม่ท่านบอกราคาเลยป่าเสป่าเสเขียงใหญ่อำเภอตำบลอวมปัวให้ 12,000 ตัวนี้ เดี๋ยวดูพี่ๆเขาต่อราคากันดีไหมทุกท่านผมยังไม่ทันได้ถามราคาเลยแต่ว่าผู้ให้เสนอให้ก่อน เสนอให้ 12,000
ตั้งแต่13ขึ้นไป15ขึ้น
จะซื้อไหมเมตร 30ได้นะ เอาควักตัง ควักตังอะ สงสัยจะให้อีกสักหน่อยนึงนะ เอาไหมเอาให้ 12,000
รถบอกว่าลูกค้ำเพ่เนี่ยที่พอเนี่ยแม่นี่
เอาแท้แหละคนผู้ซื้อควักตัง ขออีก500เอ้ยยะ เรียบร้อยทุกท่านตัวเนี้ยแม่นางแม่นี้นะที่เหยียดตัวอยู่นี่นะ 12,500 จบแล้วครับ โอ้ยเจ้าของวัวผู้จูงมายังไม่ทันได้บอกราคาผู้เสนอซื้อเสนอให้ 12,000 แต่มันตรงราคา ในห้อยซื้อในห้อยเขาก็อ่านกันออกก็เลยเสนอตรงๆก็บวกอีก500เรียบร้อยครับตัวนี้ 12,500 ครับ แหมคือค่าเกินคาดครับ คือค่าเกินคาดนี่พี่วันเขียงใหญ่บ้าน นาหนุนอำเภอท่างผามาสอยงัวไทยพื้นๆแบบนี้ พี่วันก็คงจะซื้อสัก 6,000นะแบบนี้ตัวละ ว่าแล้วฮะ พี่วัน เจ้าของเขียงซื้อกัน2ตัวเนี่ยตัวละ 6,000 คู่ละ 12,000 ราคาวัวแบบแนวไทยเมืองภาคเหนือนี่ไม่ขยับนะครับไม่เหมือนทางภาคอีสานนะครับ ทางโน้นเขาตลาดใหญ่พ่อค้าเวียดเข้าประจำนะทางนี้ก็เนี่ยดูสิ เนี่ยขายเข้าเขียงครับ ตัว 6,000เป็นแม่ งัวไทยพื้นเมืองสูงประมาณ1.15 เมตรนั่นเอา หนา มีผู้มาให้ราคาต่อเขาเนี่ย วัวเขาจะออกเดินทางแล้ว ให้กำไรตัวนะ ให้กำไรตัว200ครับเอาไม่เอาดูนะ ไอ้ยา ไม่เอาให้อีก100เป็น2ตัวให้กำไร500
จ่ายไปตัวละพันล่ะ
เขาไม่เอาฮะเขาไม่เอาฮะเพราะว่า <laughs> เขาจะเอาไปทำเนื้อโอเค พี่วันซื้อไปนะครับ 12,000คู่นี้ ผู้หนุ่มแบบออเดอร์ต่างจังหวัดแบบนี้ราคาขยับขึ้นมาเยอะครับในจังหวัดน่านนะครับนี่ ตัวนี้น้องนับบ้านห้วยเดืออำเภอท่างผาเปิด 24,000 บาท นี่นะครับ นี่ หนุ่มไทยอย่างงามสูงสัก เกินเมตร 25ไม่ถึงเมตร 3ตีเมตร 25อะ ราคาเปิด 24,000 บาทนะครับ จำนวนตัวมันลดลงด้วยเนาะตัวก็ลดลงฮะไม่มีตัวด้วยในพื้นที่นะ เอาวันนี้น้องก็มาตัวเดียวนี่นะครับแต่ว่าน้องนับมี วัวพร้อมขายอยู่ที่คอกอยู่ใกล้ๆกับปั๊มพีทีสาขาบ้านห้วยเดืออำเภอท่างผานะครับลองไปหาน้องนับดู ตัวนี้ 24,000 บาทเปิดอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ขายนะครับคู่นี้นะ คู่แม่ลูกลูกตัวเมีย งัวไทยพื้นๆเรา นี่เจ้าของงัวท่านนี้ลุงคำบ้านนอนตันอำเภอท่าผาท่านเปิดนะครับ 12,000 บาท คู่แม่ลูก ลูกตัวเมียเปิด 12,000 บาท นี่คงจะต้องต่อกัน พอสมควรนะเป็นออกแนวไทยพื้นเราเนาะแต่แม่เขาสูง ประมาณเมตร 3เลยผอมสูง แล้วก็ลูกน้อยตัวนี้ ราคาเปิด 12,000 บาท เอาละ แม่วันนี้ คู่แม่ลูกเข้าตลาดเยอะก็ลองเลือกดูครับราคาก็จะไล่ๆกันอยู่อย่างนี้แหละทุกท่านหมื่น หน่อยๆกันทั้งนั้นคู่แม่ลูกตอนนี้นะเอาละลองโทรหาพ่อคำดูนะครับ พี่สมเด็จบ้านเชียงยืนมา3ตัว นี่แม่ไทยๆแบบนี้นะตัวละ ตัวนี้เมตร 25ได้แต่ตัวนี้เมตร 3เลย นะครับ เมตร 30ได้เทียบกับรั้วดูตัวนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นเล่ไทย ตัวนี้ก็เมตร 3ได้3ตัวเนี่ยพี่เขาจะเอาตัวละ 8,500 นะครับแต่ว่าตัวนี้ขายแล้วนะตัวนี้ 8,500 ได้ขายราคาเปิดเลยตัวเล่ไทยนี่นะครับ 8,500 บาท นี่ แม้เขาน่ารักจริงตัวนี้เขาอ้อมเจาะ ขายไปแล้ว 8,500 บาทเหลือ2ตัวนี้ตัวละ 8,500 บาทอ้าวพี่สมเด็จเจ้าของงัวนะครับบ้านเชียงยืนตำบลยูมอำเภอท่าวังผาครับผม คันโน้นเป็นเขียงใหญ่จากบ้านป่าอ้อยอำเภอสันติสุขนะครับมาได้ควายไปนะส่วนตัวนี้ก็ นี่มาขึ้นรถคันนี้ฮะ ได้วัวของทางพี่สมเด็จราคา ซื้อกันนะครับผมบอกราคาเลยผมถามแล้วนะ 8,500 บาทแม่เล่ไทยแม่นี้นะครับ ซื้อเถอะครับแบบนี้นะ <laughs> ซื้อไปทำเนื้อซื้อ 8,500 บาทเอา ได้รถเฉพาะกิจมาด้วย เอา โอ้วันนี้มาคึกคักกันในช่วงท้ายๆเยี่ยมครับตลาดชาวบ้านแบบนี้ 8,500 บาทแม่นางสักลูกหนึ่งแล้วล่ะครับ ยินดีด้วยฮะได้ซื้อคันนี้ก็รอเทียบ คันนี้ก็รอเทียบเอาวัวขึ้นรถอีกนะฮะ ไล่หน่อยไล่หน่อย พี่เขามาจากบ่อเกลือนะผู้ซื้อพี่เขามาจากบ่อเกลือ ได้ตัวเดียว เอาเรียบร้อย นี่พี่ชาติ ขายเท่าไหร่ ตัวนี้เมื่อสักครู่ ตัวนี้สักครู่พี่ชาติเขาเปิด 8,000 นะได้ขายแล้วนะรอรถมาเทียบขึ้นนะขายไป 7,200 ซื้อได้ไหมทุกท่าน เหลือๆเนาะ ตัวนี้วัวอายุน้อยแล้วได้ถึงเมตร 20แล้วนะครับตัวนี้นะเห็นไหม 7,200 นะนี่พี่ชาติเจ้าของวัวขายไปแล้ว ขายได้ครับวันนี้นะครับขายดีเลยมันเป็นจังหวะของมันตลาดนะครับฝั่งโน้นก็เห็นไหมฮะ ที่กำลัง นำขึ้นนี่ก็ ซื้อกันทั้งนั้นนะแต่ว่าต้องนำไปส่งด้วยไกลเหมือนกันนะเซตนี้ต้องไปที่ตำบลอวนอำเภอปัวครับประมาณสัก30 กิโลได้เนาะจากนี้ไป นี่ โอ้โห เอา ยอดเยี่ยมวันนี้ แต่ราคายังเดิมๆนะครับราคายังเดิมๆนะครับวัวเมืองเหนือนะครับราคา ขายกันได้แต่ว่าราคาไม่ขยับเลย พ่อผัดบ้านดอนมูลอำเภอท่างผาวันนี้มา4ตัวทุกท่าน มา4ตัวฮะ เดี๋ยวดูคู่นี้ก่อน งัวไทยเมือง เมตร 20ตัวนี้นะครับคู่กับเจ้าเล่เนี่ย คู่กับเจ้าเล่มั่นนี่นะครับผู้หนุ่มตัวเนี้ย ประมาณเมตร 10เจ้าเล่มั่นนะ คู่นี้ท่านเปิด 14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทมีเพื่อนน้อยให้ 12,000 ไม่ขาย ก็ 14,000 ก็ดูแรง 12,000 ก็ดูถูกอ่ะ พ่อผัดนะครับนี่ ชูเบียร์แล้วตอนนี้ 14,000 ส่วนวัวลูกผสมบามั่นท่านเลือกตัวละ 10,000 แบบนี้ฮะมี2ตัวอันนี้เมตร 25ได้ ตัวละ 10,000 กับตัวนี้ด้วยฮะคู่ละ 20,000 คู่ละ 20,000 ตัวนี้เมตร 20ไม่ถึงเมตร 25นะครับ วัวลูกผสมคู่1ตัว2ตัวคู่ละ 20,000 ส่วนคู่นี้ 14,000 บาทลองโทรหาพ่อผัดดูท่านอยู่บ้านดอนมูลอำเภอท่างผาครับ แม่น้องๆมาจากทางบ่อเกลือครับวันนี้ทาง ลูกค้าตลาดห้วยท่างมาจากอำเภอบ่อเกลือ พี่น้องที่เคยมาเที่ยวจังหวัดน่านส่วนหนึ่งก็อาจจะเคยไปที่ บ้านสปันสวานะครับไปเที่ยวที่อำเภอบ่อเกลือนั่นแหละฮะ ก็จากบ่อเกลือลงมาที่นี่ประมาณสัก55 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ ทางก็ มีบางส่วนที่ ยังกำลังแก้ไขอยู่นะครับเพราะว่าบ่อเกลือนี่มันจะมีปัญหาเรื่องดินสไลด์ทุกปีนี่น้องเขามาซื้อวัวไม่แน่ใจซื้อไปเลี้ยงหรือยังไงเดี๋ยวลองถามน้องเขา น้องซื้อไปเลี้ยงหรือซื้อไปทำ ซื้อไปเลี้ยงโอ้โอเคเลยแบบนี้ ซื้อไปเลี้ยงเลยโอเคเลย ลองดูว่า น้องเขาจะซื้อเท่าไหร่แบบเดี๋ยวนี้ผู้ซื้อทำการบ้านมาดีครับทำการบ้านมาดี ไม่ค่อยซื้อหลุดแล้วครับเดี๋ยวนี้นะ คนขายก็วัวพี่แทนนะครับเมื่อเช้ารู้สึกจะเปิด ตัวนี้รู้สึกจะเปิด 9,500 เนาะ ไม่แน่ใจ ไล่หน่อยไล่หน่อย <laughs> เอา ดูถ้าไล่วัวแล้วคงจะเป็นผู้เลี้ยงของแท้แล้วครับแบบนี้ ต้องจับแข้งนะครับ ขึ้นแล้ว แม่มานี่เหรอเท่าไหร่ซื้อเท่าไหร่ โอ้ยเปิด 9,500 นะครับเปิด 9,500 แม่เขาผู้มาซื้ออยู่ข้างหลังผมบอกซื้อ 8,200 บาทเอายอดเยี่ยมครับราคานี้ พี่งัดโอ้โหตอนท้ายตลาดนี่ขายกันแบบ พี่งัด 4,000 ได้ไหม 4,300 บาทนะครับ 4,300 บาทเอาละขายกัน รัวๆท้ายตลาดนี่นะ 4,300 บาท หนานเซินนุ่นหนานเซินบ้านดอนแพทย์ <laughs> ผู้ซื้อเดินผ่านพอดีอ่ะ 4,300 บาทเมื่อเช้าพี่งัดเปิด 5,000 ก็ เอาละราคาก็อยู่ประมาณนี้แหละครับงัวน้อยแม่สาวน้อยแม่นี้ไปแล้วครับไปขึ้นรถกลับเชียงกลางต่อไปครับ วันนี้คู่แม่ลูกเข้ากาดเยอะจริงๆนะครับ คู่แม่ลูกเข้ากาดเยอะจริงๆอ่ะดู ลูกน้อยคู่นี้นะครับเกิดจากสองแม่ข้างหลังนั่นนะ เดี๋ยวผมดูนี่ก่อนฮะ ดูเพศลูกเขาก่อน ลูกเขาเนี่ย ผมว่าเกิดจากพ่อเดียวกันแน่เลยเนี่ย นะลูกซ้ายมือนี่ตัวผู้ลูกขวามือเนี่ยไอตัวเล็กเนี่ยตัวเมีย เกิดจากสองแม่นั้นนะ เกิดจากสองแม่นั้นนะครับ พี่ห้อยตู่บ้านใหม่ชัยเจริญจะเอาสองคู่นี้26,000 บาทราคาเปิดคู่ละ 13,000เอาลูกน้อยแบบนี้นะครับ แม่ยังกับแฝดลูกเขานะ แม่นี้ น่าจะได้ เมตร 25รูปร่างดีเลย นี่ดูเมตร 25ตัวนั้นจะ แม่นั้นจะเล็กกว่านะ แม่นี้ประมาณน่าจะได้ใกล้ๆกันนะครับ ใกล้ๆกันเนาะเมตร 25เหมือนกันนะแต่ตัวนั้นหุ่นจะงามกว่าเอ้า สองแม่ บวก2ลูกนี้ 26,000 บาทครับ เอามาแล้วก็ซื้อกันบนรถแม่วันนี้แบบคึกคักเกินคาด เนี่ยตัวนี้ฮะทุกท่านนะ พ่อปันเจ้าของบัวเนี่ยนะ ตัวนี้พ่อเขาเอา 4,000 ตัวดำนี่นะตัวดำน้อยจะเอา 4,000 แต่ว่าผู้ให้ราคาเกี่ยงกัน100 เดียวให้ 3,900 ไม่ขายโอ้ตายแล้ว เอาเดี๋ยวดูผู้ซื้อกำลังตัดสินใจอยู่นั่นพ่อผัดผู้ซื้อ เอาเถอะราคานี้ ไม่เอาครับโอ้ยตายแล้วนำกลับครับ แม่ เอาไม่เป็นไรฮะ ว่ากันใหม่ในภายหลังเกี่ยงกัน100 เดียว เอาละครับทุกท่านในช่วงท้ายตลาดนี้เดี๋ยวพี่ต้อมจะเดินโซโล่ยาวๆให้ทุกท่านดูกันสักหนึ่งช็อตนะครับวันนี้ จริงๆวันนี้นะคึกคักกว่าวันก่อนออกพรรษาอีกตลาดนี้นะครับแม่ผิดคาดอย่างแรงเลย คือ อาจจะเป็นเพราะว่าตลาดนี้ลูกค้าหลักจริงๆก็เป็น พี่น้องชาวไทยที่อยู่บนเขาที่ว่าจะมาหาวัวไป แก้บนอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ งานประเพณีแบบไทยพุทธอะไรเท่าไหร่นะครับแบบนี้ขายไปแล้วเนี่ยตัวนี้ขายไป 9,000 ได้ราคาดีไหมทุกท่าน เนี่ยถ้าสีได้อายุได้มีผู้มาซื้อไปแก้บน 9,000 เรียบร้อย นี่พี่ชาติ โอ้งัวของทาง พ่อสงตัว 6,000 กว่าบาทยังอยู่ จะถามราคาเล่ตัวนี้ พี่ชาติเท่าไหร่ตัวนี้ 8,500 บาทตัวนี้นะครับ 8,500 บาทยังอยู่เดี๋ยวพาเดินทุกท่านเดินดู ว่าขายดีผิดคาดเลยครับวันนี้ได้ขายกันแบบ เนี่ยฮะ วันนี้ บนรถนี่ของพี่หนานส่งมาถึงเนี่ย4 ตัวขาย 30,000ไม่ได้ลงรถเลย ไม่ได้ลงรถเลย3-4 ตัวนี้นอนอยู่ตัวหนึ่ง นอนอยู่ตัวหนึ่ง4 ตัวขาย 30,000 ลงปั๊บมาจอดปั๊บได้ขายเลย แล้วก็เนี่ยอ่ะ นี่ลองถามพ่อชาติดูพ่อชาติมากี่ตัว
มา3 ตัว
ขายกี่ตัว
ขาย2 ตัวแล้ว
เห็นไหมทุกท่านมา3ขาย2อ่ะ
เหลือ1 ตัว
วันนี้ขายดีทุกเจ้าแล้วครับ นี่แบบนี้ก็ได้ขายแล้วไปเข้าเขียง ตัวนี้ขายไป 13,000แม่สายเลี้ยงงามๆแบบนี้ราคา รู้สึกจะ 9,500 มั้งกลัวพี่แทนไม่ได้ขายนะครับนี่วันนี้ได้ขายทุกคนอ่ะโอ้โห ไม่อยากเชื่อ ตลาดเล็กๆแล้วได้ขายดีนะนู่นก็ไปส่งแล้วนั่นนะ เอาวัวขึ้นรถไปส่ง โทษทีนะครับเดี๋ยวผมจะต้องถ่ายข้ามพี่ๆเขานี่เต็มรถของพี่ตู่ข้างหลังนั่นนะฮะโอ้โห10 ตัวขาย 42,000ไม่เหลือ วันนี้พี่ตู่คนเดียวขายน่าจะ เกิน15 ตัว เหลือคู่แม่ลูกแบบนี้ไม่ได้ขาย <laughs> คู่ 13,000ได้ขายทุกวันได้ขายทุกคน เดี๋ยวลองถามนี่ก่อน พี่วาดขายกี่ตัว ยังไม่ได้ขายพี่เดชขาย1 ตัว ใช้ได้เยี่ยม นี่ฮะขายแล้วก็ต้องมา ทำใบซื้อขายที่ กองหน่วยการของตลาดที่นี่ยังคิดกันตัวละ40 บาทนะครับซื้อกันได้ขายกันออกนะครับที่นี่ก็ยังใช้แบบเดิม ใช้ได้ครับวันนี้นะใช้ได้ยกเว้นวัวแนววัวเกรดอะวัว เลือด วัวลูกผสมอะไรเงี้ยไม่ได้ขายครับวัวสายเลี้ยงอะทุกท่านไม่ได้ขายแต่ว่าถ้าเป็น นี่พี่พลจากเขียงใหญ่จากบ้านใหม่อำเภอสองแควมารอซื้อวัวเนื้อยังไม่ซื้อไม่ได้นี่ พี่ตัว วันนี้ซื้อกี่ขายกี่ตัว เกิน10 กว่าตัวเห็นไหมทุกท่านโอ้โหสุดยอด นี่พ่อมิ้นมาจากบ้านมอนเพิ่งมาถึง เขียงก็รอซื้อเขาปีนดูก่อนนะครับเนี่ย เอาดู ยังไม่ทันบอกราคาเลยขอจับมือก่อน เอาเดี๋ยวให้เขาต่อรองกันก่อน วันนี้ได้ขายกันทุกคนเลยครับวันนี้นะ ยิ้มแย้มกัน ยอดเยี่ยม แม่ตลาดเล็กๆแล้ว ตลาดเล็กๆแล้วได้ขายกันก็ วัวที่ได้ขายแต่ว่าวัวที่ได้ขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายเนื้อครับผม สายเนื้อถ้าเป็นสายเลี้ยงอย่าง3 ตัวนี้ไม่ได้ขายอ่ะ ไม่มีคนซื้อเลี้ยงเลยนี่เลือดดีๆแบบนี้ 10,500กับคู่ละ 20,000ของพี่งัดไม่ได้ขายเนี่ยฮะในช่วง ก่อน9 โมงในช่วงก่อน9 โมงวันนี้ตลาดเล็กนี้ขายดีมากเอาขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ วันศุกร์หน้าพี่น้องสวัสดีครับ